สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับพบกับพี่น้อง ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านวันนี้ ตีห้าครึ่งครับ มาทักทายพี่น้องอสมอีกตามเคยครับ พี่น้องอสมครับพี่น้องอสมเอาไหมครับเงินค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า อีกหกเดือนเดือนละห้าร้อย รวมเป็น สามพัน ของเดือนเมษาหกห้าถึงกันยาหกห้าเอาไหมครับ ถ้าเอาดูคลิปนี้ครับ มีผู้บอกว่า จะให้แล้วครับ นี่เลยครับผู้ที่บอกว่าจะให้ก็คือ ที่ปรึกษารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ ท่านพูดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งพูดในที่ประชุมอสมทางไกลผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับ ซึ่ง ซึ่งคลิปการประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เราจะแนบไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้กดดูที่ลิงก์นะครับเต็มๆตั้งแต่ต้นการประชุมจนจบ กดดูในรายละเอียดเป็นเรื่องของอสมล้วนๆนะครับ แต่วันนี้ จะให้ผู้ชมที่เป็นอสมฟัง ว่าที่ปรึกษารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านว่าอย่างไรเกี่ยวกับค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า เมษายนหกห้าถึงกันยายนหกห้า ครับ
เดือนต่อไปเนี่ยอีกหกเดือนใช่ไหมเมษาถึงกันยานะคะค่าเสี่ยง ก็จะหาเงินค่าเสี่ยงภัยให้ให้อสมต่อไปนะคะแต่อสมก็ต้องทำงานให้ด้วยนะเออเราท่านรองนายกบอกว่าเอ๊ะเราเป็นจิตอาสานะเรามาไม่มีใครบังคับเราก็ เออเป็นจิตอาสาทำด้วยความอาสาเต็มใจแต่ได้ก็ดีนะคะอ้าวได้ก็ดีนะคะก็จะพยายามทำให้ได้นะคะก็จะเอ่อทำเรื่องขอต่อไปเมษาถึงกันยานะคะก็ค่าเสี่ยงภัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของวัคซีนเรื่องของการประสานงานผู้ป่วยผบ.ผู้ป่วยนะคะกับรพสตกับพื้นที่อะไรเงี้ยก็จะเป็นผลงานอีกผลงานหนึ่งที่เราจะเอาไปขอสำนักงบเอาไปบอกเออสำนักนายกรัฐมนตรีเอาไปดีเฟนต์ว่านี่คืองานของเราที่จะต้องทำต่อไปนะคะดิฉันก็ขอแจ้งเรื่องที่สำคัญเท่านี้
เอาละครับเมื่อฟังแล้วรู้สึกอย่างไรครับก็หวังว่าที่ปรึกษารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะได้ไปดำเนินการ ให้พี่น้องอสมให้ได้สำเร็จนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ